สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนครูอาร์มนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนทักษะภาษาไทยป.4 ในบทที่ 1 เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับข้อ 1 ค่ะ ขนมไทยที่นักเรียนชอบหรือรู้จักมีอะไรบ้าง เขียนมา 3 ชื่อ แยกตามกลุ่มขนมน้ำ ขนมนึ่ง และขนมเชื่อมค่ะ เราไปดูขนมน้ำกันเลยนะคะ บัวลอย ลอดช่อง ข้าวเหนียวถั่วดำค่ะ ข้าวต้มมัด สังขยาฟักทอง ขนมตาล กล้วยเชื่อม เม็ดขนุน พุทราเชื่อมค่ะ ค่ะสำหรับในข้อ 2 นะคะให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบภาพที่นำมาทำเป็นขนมเปียกปูนนะคะ นี่คือขนมเปียกปูนที่เราเห็นกันบางครั้งก็เป็นสีเขียว บางครั้งก็เป็นสีดำหรือว่าบางครั้งก็เป็นแบบขนมราดหน้าด้วยกะทิแบบนี้นะคะ ส่วนประกอบที่จะทำให้เป็นขนมเปียกปูนได้นั่นก็คือต้องมีแป้งก่อนค่ะนักเรียน อันดับที่ 2 ถ้าเราต้องการสีเขียวเราก็จะได้จากใบเตยค่ะต่อไปนะคะถ้าเราอยากได้เป็นสีดำเราก็เอากะลามะพร้าวไปเผานะคะ ผสมน้ำก็จะมีสีดำแบบนี้ค่ะนะคะ ต่อมาก็จะ ถ้าเราอยากได้เป็นสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินเราก็จะเอาเป็นอัญชันมาผสมนะคะ ถ้าเราอยากได้เป็นสีม่วงเราก็บีบมะนาวลงไปนะคะ ตามด้วย ใบตองนำมาห่อนะคะ แล้วก็มะพร้าวเอามาขูดใส่หน้านะคะ สำหรับในหน้าต่อไปนะคะ ข้อ 3 ถามว่าถ้านักเรียนทำบุญขึ้นบ้านใหม่จะเลือกขนมอะไรบ้าง จากในบทที่ 1 นี้นะคะ คุณยายก็อธิบายให้ฟังว่าให้เป็นขนมตระกูลทองนะคะ พวกเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดนะคะ ทองเอกทองพรุเพราะว่ามันมีความหมายดีนั่นเองค่ะสำหรับข้อ 4 ค่ะนักเรียนคิดว่าสิ่งใดทำให้ขนมไทยจึงไร้เทียมทานก็คือขนมไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ประเทศใดก็ทัดเทียมได้ยากค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ขนมไทยเป็นมรดกทางปัญญาที่มีค่ายิ่งเห็นด้วยหรือไม่ เห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามีวิธีการทำที่ละเอียดสะท้อนวัฒนธรรมของไทยค่ะ ข้อ 2 ย่อยนะคะ ทำไมคนไทยทำขนมจึงต้องใจเย็นอดทนและมีศิลปะ ก็เพราะว่าเพื่อให้ขนมไทยเนี่ยมีสวย มันมีสีสันที่น่ารับประทานแล้วก็สวยค่ะ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากการอ่านเรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน และคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร แน่นอนค่ะ เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ควรสืบสานให้คงไว้ แล้วก็สิ่งที่เราจะไปทำในชีวิตประจำวันได้ก็คือไปชวนเพื่อนๆ คนรู้จักให้มาทาน แล้วก็ทำขนมไทยกันนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 ใหญ่เขาให้นักเรียนนะคะ เติมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพให้เกี่ยวกับ วิธีการทำขนมนะคะ อันดับแรกเลยก็คือกวนค่ะ กวนคือการเคี่ยวกับน้ำตาลและคนให้เข้ากันจนข้น ต่อมาคือปิ้งค่ะ ปิ้งคือการทำให้สุกด้วยการวางไว้เหนือไฟค่ะ ผิงเป็นการทำให้สุกโดยใช้ไฟอ่อนๆทั้งบนและล่างค่ะ จี่เป็นการวางกระทะร้อนที่ทาน้ำมันน้อยๆค่ะ และนึ่งเป็นการทำให้สุกด้วยไอน้ำแล้วก็มีภาชนะที่มีฝาครอบนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปเขาให้นักเรียนเขียนชื่อขนมให้ตรงกับรูปภาพแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ตะโก้ค่ะ นี่ไง ตะโก้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลูกชุบ ขนมสอดไส้นะคะ ข้าวต้มมัด กลีบลำดวนนะคะ แล้วก็ขนมชั้นค่ะ นักเรียนเคยทานขนมเหล่านี้ไหมคะ ลองไปหารับประทานกันดูนะคะ ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อขนมที่ตรงกับความหมายที่เป็นความเชื่อของคนไทยค่ะ อันดับแรกเลยขนมที่เป็นแสงสว่างก็คือขนมเทียนนั่นเองค่ะ นี่ขนมเทียนที่เราเอามาไหว้ตอนตรุษจีนนั่นเอง ขนมที่ทำเชื่อว่าจะได้อยู่กันยืดยาวมีอายุยืนก็คือขนมฝอยทองค่ะ ขนมที่เชื่อว่าจะได้เป็นเอกเป็นที่หนึ่งก็คือขนมทองเอกค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือเรามีความเชื่อว่าเมื่อทานแล้วจะทำให้มีความสูงส่งในชีวิตเหมือนกับขนมที่มันพองฟูก็คือขนมฝักบัวค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขนมที่ทำให้มีใจคอหนักแน่น เหมือนกงล้อ มีความรักต่อกันไม่รู้จบสิ้นนะคะ เหมือนการหมุนของล้อที่เคลื่อนไปก็คือขนมกงนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยรับประทานกันหรือไม่ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับคำศัพท์คำอ่านที่กำหนดให้ค่ะ สูตรโบราณนะคะ ธรรมชาติ กล้วยบวชชี กระยาศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมค่ะ ต่อมาเป็นหลักภาษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการอ่านในใจว่าข้อต่อไปนี้ถูกหรือว่าผิดนะคะ ข้อที่ถูกก็คือการกวาดสายตาอย่างรวดเร็ว ไม่ทำปากขมุบขมิบค่ะ ส่วนออกเสียงถูกต้องนั้นไม่ถูกนะคะ จับใจความของเรื่องได้แน่นอนค่ะ จุดประสงค์ของการอ่านในใจคือจับใจความของเรื่องได้ ส่วนชี้ตามตัวอักษรเราจะไม่ชี้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้การกวาดสายตาอย่างรวดเร็วค่ะ เรื่องน้ำใจของกระรอกน้อยเป็นเรื่องของมะปรางกับเจ้ากระรอกน้อยใช่ไหมคะ นักเรียนคงจะอ่านแล้วนะคะ เราไปดูคำถามกันนะคะ ตัวละครในเรื่องนี้มีใครบ้างก็คือมีมะปรางกับกระรอกนั่นเองค่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่ขนมที่มะปรางทำส่งแม่ค้าหายไป เมื่อมะปรางรู้ว่ากระรอกเอาไปจึงทำขนมมาเพิ่มให้กระรอกทุกวันนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดแล้วก็บ้านของมะปรางค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนช่วงเช้าตรู่ของทุกวันนะคะ ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร เมื่อมะปรางทำขนมมาให้เจ้ากระรอกนะคะ เจ้ากระรอกก็ตอบแทนมะปรางด้วยการเก็บมะพร้าวมาให้มะปรางทุกวันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเขาให้นักเรียนนะคะ พิจารณาแผนภาพความคิดนี้แล้วก็เรียบเรียงเป็นถ้อยคำนะคะ ตรงกลางเนี่ยนะคะเขากำลังจะพูดถึงขนมไทยนะคะว่ามันมาจากได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นเมนูต่างๆ ที่แตกออกมาตามนี้นะคะ เช่นขนมดอกโสน ขนมฟักทองนะคะมะม่วงกวน กล้วยบดชี กระท้อนลอยแก้ว รวมถึงเม็ดขนุนค่ะ ดังนั้นเราก็จะมาเริ่มเขียนด้วยการจากตรงกลางก่อนนะคะว่าขนมไทยไร้เทียมทาน เพราะนอกจากจะประณีตในการทำแล้วคนไทยยังสามารถนำพืชผักผลไม้ รวมถึงดอกไม้มาทำเป็นขนมไทยอีกด้วย เช่น ขนมดอกโสน ขนมฟักทอง มะม่วงกวน กล้วยบดชี กระท้อนลอยแก้ว และถั่วกวนเม็ดขนุน แสดงให้เห็นว่าคนไทยเป็นผู้มีภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การสืบสานเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเขาให้นักเรียนลองเขียนแผนภาพความคิดบ้างนะคะ ให้เป็นขนมไทยโดยจัดประเภทเป็นขนมน้ำ ขนมห่อ ขนมใส่ถาดนะคะ แล้วก็ขนมใส่น้ำแข็งค่ะ ครูก็เลยลองจำแนกออกมาเป็น4หมวดตามที่เขากำหนดให้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ ครูจะแยกออกมาเป็นแต่ละส่วนให้นักเรียนเห็นชัดนะคะ ก็คือ ทำไมมันไม่เด้งไปล่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือขนมน้ำก็ได้แก่ข้าวเหนียวทุเรียน ครองแครงกะทิสด แล้วก็เต้าส่วนนั่นเองค่ะ ขออภัยถ้าภาพมันไม่ค่อยชัดนะคะ ขนมห่อค่ะก็คือคุณครูก็จะยกตัวอย่างขนมที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ นอกจากข้าวต้มมัด ขนมสอดไส้ ขนมตาลแล้วนะคะ ก็ยังมีข้าวเหนียวปิ้ง ขนมจาก แล้วก็ขนมกล้วยที่เขาห่อเป็นใบตองนะคะ ขนมใส่น้ำแข็งก็ได้แก่ขนมลอดช่อง ทับทิมกรอบ แล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นขนมที่ใส่ถาดก็คือขนมหม้อแกง ขนมถ้วย แล้วก็ขนมกล้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาเขาให้นักเรียนนะคะ สุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ภาพแรกคือใบตองค่ะ ภาพที่2เม็ดขนุน ขนมไทย แล้วก็เปียกปูน ฝอยทอง แล้วก็ถ้วยฟูค่ะ ให้นักเรียนไปคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็จะจบบทเรียนในบทแบบฝึกหัดที่1แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยนอกจากจะมาทบทวนกับครูอาร์มแล้วขอให้นักเรียนพยายามฝึกทำด้วยตนเอง แล้วก็ฝึกเขียนสะกดคำให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ